สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกกล่าวมาพูดคุยกันนะคะว่าแต่ละลัคนาราศีจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในเดือนกันยายนปี 2566 จะมีข้อดีและข้อควรระมัดระวังอะไรบ้างนะคะคำพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อให้คุณนำไปปรับใช้ในชีวิตของคุณเป็นไกด์ไลน์เป็นคำแนะนำเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนั่นเองค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงเดือนกันยายนปี 2566 นี้ อะไรที่เป็นข้อดีข้อเด่นต่อคุณและอะไรที่เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังรอบคอบ พยายามอย่าให้เกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้นั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะสมัยต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่าในเดือนนี้นะ ดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวประจำตัวของคุณ ได้โคจรเป็นราชาโชคค่ะ ส่งผลทำให้คุณนั้นมีออร่ามากยิ่งขึ้น คนที่เป็นเพศหญิงนะคะ ช่วงนี้จะมีเสน่ห์มาก จะมีเพศตรงข้ามให้การสนใจในตัวคุณ คุณจะดึงดูดเพศตรงข้ามมาก การแสดงออกกิริยาท่าทางสีหน้าแววตาของคุณ มันจะทำให้คนรอบข้างหรือคนใกล้ตัวคุณนั้นรู้สึกดีกับคุณคำว่ารู้สึกดีเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องรู้สึกดีในแง่มุมของชู้สาวหรือว่าความรักความใคร่นะ อาจจะเป็นลักษณะของการเมตตาเอ็นดูคุยกับคนนี้แล้วสนุกจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็นอารมณ์ดีๆ ที่จะเกิดขึ้นสำหรับคุณและคนรอบข้าง อันนี้คือข่าวดีประการแรกสำหรับชาวลัคนาราศีตุลและไม่พอเท่านั้นนะคะ ก็ยังส่งผลดีในแง่เสน่ห์ด้วย จะมีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ แล้วดึงดูดในด้านการงาน ดึงดูดในเรื่องของคนรักคู่รัก ดึงดูดการเงินด้วยเช่นเดียวกัน มันมีโอกาสที่จะได้เงินฟลุกๆ ได้โชคได้ลาภฟลุกๆ ด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ข่าวดีประการต่อมานะคะ นั่นก็คือเรื่องของการทำงานค่ะ ดาวพระพฤหัสและดาวพระราหูโคจรร่วมกันอยู่ที่ราศีเมษส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้น มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีจากการทำงาน โดยเฉพาะงานใดที่ต้องใช้ไอเดีย ใช้ความคิดอย่างเช่นงานฟรีแลนซ์งานที่เกี่ยวข้องกับคอนเทนต์งานที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบ งานที่เกี่ยวข้องกับผู้คน อย่าพยายามทำอะไรตามแบบแผนมากจนเกินไป เราจะต้องรู้จักปรับรู้จักพลิกแพลง ดาวพระพฤหัสและดาวพระราหูที่โคจรร่วมกันนั้นถือว่าเป็นคู่ดาวเจ้าสัวนะคะจะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีตุลท่านที่รู้จักพลิกแพลง รู้จัก adapt รู้จักดัดแปลงนะคะ อย่าทำอะไรที่มันตามรูปแบบที่เขาวางมากจนเกินไป แต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณออกนอกลู่นอกทางนะ เพียงแต่ให้ใช้ไอเดียใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้มากขึ้น ก็จะส่งผลดีต่อด้านการงานค่ะ ในเดือนนี้จะมีงานที่โดดเด่น งานที่เป็นชิ้นโบแดงเลยก็ว่าได้นะคะ เกิดขึ้นในเดือนกันยายน และมันก็จะส่งผลดีต่อด้านความน่าเชื่อถือต่อด้านเครดิต และต่อแง่ต่างๆสำหรับชาวลัคนาราศีตุลด้วยค่ะ ถือว่าในจังหวะเดือนกันยายนนี้การงานมันจะมีเกณฑ์โดดเด่นมากขึ้นนะคะ บางคนมีชื่อเสียง บางคนนะคะมีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้น บางคนได้รับคำชมจากหัวหน้างานมันก็แตกต่างกันไปตามหน้าที่ตามงานที่คุณได้ทำนั่นเองนะคะ ข่าวดีประการต่อมาคือเรื่องของสุขภาพ ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ ชาวลัคนาราศีตุลช่วงที่ผ่านมานะในระยะเดือน2เดือนเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าใจหดหู่นะร่างกายก็อ่อนแอไม่ค่อยแข็งแรงมีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบายบางคนเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลแต่ในเดือนกันยายนนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพกายก็จะฟื้นตัวดีขึ้นนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้กำลังใจจากคนรอบข้างมีเกณฑ์ที่จะเจอหมอดีหมอเก่งได้รับยาที่ถูกได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องอันนี้สำหรับคนที่ป่วยไข้ไม่สบายแต่ถ้าใครสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่แล้วที่ผ่านมามีเรื่องเครียดมีความกังวลใจสุขภาพใจคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะคะได้มองเห็นถึงสัจธรรมได้มองเห็นถึงโลกความเป็นจริงนะรู้ว่าอะไรเป็นปัญหาแก้ปัญหาไปทีละสเต็ปชีวิตมันดำเนินแล้วก้าวหน้าไปได้นะคะจุดเด่นของคุณคือคุณจะรู้ว่าคุณจะรับมือต่อเรื่องต่างๆอย่างไรและคุณจะฟื้นฟูใจของคุณได้เร็วนั่นเองค่ะส่วนสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลต้องพยายามระมัดระวังพยายามรอบคอบอย่าพยายามให้เกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะคะประการแรกเลยนั่นก็คือการทำงานร่วมกันกับผู้คนบางทีคุณอาจจะต้องเจอผู้คนหมู่มากบางทีคุณอาจจะทำงานออนไลน์แม้ว่าไม่ได้เจอกันแบบตัวเป็นๆเนี่ยก็จะเจอกันผ่านทางออนไลน์มีการคอมเมนต์มีการอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะได้รับคอมเมนต์ที่ไม่ดีคอมเมนต์แปลกๆหรือมีการถูกติฉินนินทาหรืออาจจะมีการเจอผู้คนที่ไม่ถูกจริตกับคุณเพราะมันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยอาจจะเข้าสังคมบ่อยเดินทางบ่อยพบปะผู้คนบ่อยนะคะแล้วทำให้คุณได้เจอผู้คนมากหน้าหลายตาอาจจะเจอคนที่ไม่ถูกจริตไม่ถูกโฉลกเจอคนที่พูดจาไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้ความเจอคนที่ทำมา ที่เข้ามาแล้วทำให้คุณเดือดร้อนหรือหนักอกหนักใจประมาณนี้ก็เกิดขึ้นได้ให้ระมัดระวังเรื่องคนคนยังถือว่าเป็นอุปสรรคหลักสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนั่นเองค่ะประการต่อมาที่คุณควรจะต้องระมัดระวังเลยนะคะเรื่องนี้คือเรื่องหลักๆเลยนะบางครั้งถ้าเกิดประสบปัญหาเรื่องนี้มันอาจจะต่อยอดไปในอนาคตก็ได้มันเป็นปัญหาคาราคาซังนั่นก็คือเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งการที่เราทะเลาะเบาะแว้งกับคนคนหนึ่งเนี่ยก็อย่าให้มันมากอย่าให้มันรุนแรงจนเกินไปถ้าหลีกเลี่ยงได้เลยก็จะดีมากนะคะแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องระมัดระวังการ ทะเลาะเบาะแว้งแล้วจะกลายไปเป็นคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลการฟ้องร้องการหมิ่นประมาทต่างๆนานานะคะหรือบางทีคุณไปทำอะไรละเมิดกฎเกิดได้รับคำสั่งหรือหมายศาลมาว่าผิดลิขสิทธิ์หรือผิดกฎผิดระเบียบอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้รอบคอบให้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลอย่าพยายามไปทำอะไรในสีเทาอย่าพยายามทำอะไรที่ผิดกฎหมายและอย่าพยายามไปมีปากเสียงอย่าพยายามไปมีปัญหากับใครนะมันจะส่งผลเสียต่อคุณในระยะยาวได้ซึ่งชาวตุลมีโอกาสสูงมากที่จะมีปัญหากับคนใกล้ตัวมีปัญหากับคนที่ทำงานญาติพี่น้องคนในครอบครัวหรือแม้แต่กระทั่งหุ้นส่วนคู่ค้าหรือลูกค้าด้วยนั่นเองต้องใจเย็นๆนะต้องรอบคอบให้มากขึ้นอย่าใจร้อนนะคะตรงนี้อยากจะเตือนกันไว้และลำดับสุดท้ายสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องพยายามรอบคอบให้มากที่สุดเลยนะคะอย่าพยายามให้เกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องของอารมณ์ร้อนนั่นเองนะคะมันก็สืบเนื่องมาจากข้อที่2บางทีเราพูดอะไรหรือเราทำอะไรโดยที่เราไม่ได้คิดให้ดีก่อนขาดการไตร่ตรองขาดการพิจารณาขาดความละเอียดรอบคอบนะคะซึ่งคำว่าอารมณ์ร้อนตรงนี้มันไม่ใช่แค่การเผลอพลั้งพูดอะไรแต่มันเป็นการตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดแบบนี้ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นถ้ามีเรื่องอะไรสำคัญสำคัญเข้ามาพยายามปรึกษาคนหลายๆด้านหลายๆฝ่ายอยากจะฟังความคิดเห็นในแต่ละฝ่ายแต่ละความคิดเห็นแล้วก็นำความคิดเห็นเหล่านั้นมากรองมาคัดอีกทีนึงว่าอะไรที่มันเหมาะกับตัวคุณแบบนี้ก็จะดีกว่านะคะเพิ่มความรอบคอบเพิ่มความช้าเข้าไปนะบางครั้งคุณทำอะไรเร็วจนเกินไปมันก็เกิดความผิดพลาดได้ง่ายนั่นเองค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ